ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing เรือพิฆาตชั้น Arleigh Burke โล่และคมดาบแห่งกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา บทนำ ตำนานแห่งอำนาจทางทะเลของอเมริกา ตลอดระยะเวลากว่า 30 ปีที่ผ่านมาเรือพิฆาตติดอาวุธปล่อยนำวิถีชั้น Arleigh Burke DDG ได้ยืนหยัดในฐานะสัญลักษณ์ของอำนาจทางทะเลของสหรัฐอเมริกา เป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีขั้นสูงอำนาจการยิงและความทนทานระดับสูงสุด เรือลำนี้ถือกำเนิดจากเงาของสงครามเย็น และได้เติบโตขึ้นท่ามกลางความขัดแย้งของศตวรรษที่ 21 แสดงให้เห็นถึงหลักคำสอนสำคัญของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ที่ว่า พร้อมรบและพร้อมชนะในทุกสมรภูมิทุกเวลา เรือชั้นนี้ได้รับการตั้งชื่อตามพลเรือเอกผู้เป็นตำนานอาไลอัลเบิร์ตเบิร์กวีรบุรุษแห่งสงครามโลกครั้งที่สองผู้บัญชาการฝูงเรือพิฆาตผู้กล้าหาญ ชื่อของเขาจึงกลายมาเป็นแรงบันดาลใจในทุกลำของเรือชั้นนี้ สื่อถึงความมุ่งมั่นความกล้าและความเป็นผู้นำที่ไม่ย่อท้อ ขีดขีดขีด I จุดเริ่มต้นและการพัฒนา ความจำเป็นจากยุคสงครามเย็น ในช่วงปลายทศวรรษ 1970 ถึงต้นทศวรรษ 1980 โลกกำลังอยู่ในภาวะการแข่งขันด้านอาวุธทางทะเลระหว่างสองมหาอำนาจ สหภาพโซเวียตเริ่มพัฒนาเรือลาดตระเวนติดอาวุธปล่อยนำวิถี เรือดำน้ำและเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ทรงพลัง กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาจำเป็นต้องตอบโต้ด้วยเทคโนโลยีใหม่ที่เหนือกว่า คำตอบคือระบบรบ Aegis Combat System ระบบควบคุมการรบการตรวจจับและการปล่อยอาวุธแบบบูรณาการที่สามารถตรวจจับและทำลายเป้าหมายหลายร้อยเป้าหมายพร้อมกันได้ในเวลาเดียวกัน ระบบนี้ถูกติดตั้งครั้งแรกในเรือลาดตระเวนชั้นไทคอนเดโรกา แต่เรือลาดตระเวนเหล่านั้นมีขนาดใหญ่ ราคาแพงและจำนวนจำกัดกองทัพเรือต้องการเรือพิฆาตที่มีขนาดเล็กกว่าคล่องตัวกว่าแต่ยังสามารถติดตั้งระบบ Aegis ได้เต็มรูปแบบนั่นคือจุดกำเนิดของเรือพิฆาตชั้น Arleigh Burke แนวคิดการออกแบบ ความอยู่รอดมาก่อน Arleigh Burke Class เป็นเรือพิฆาตลำแรกของสหรัฐอเมริกาที่ออกแบบโดยเน้นการพรางตัวจากเรดาร์ stealth ทั้งหมดตัวเรือและส่วนเหนือดาดฟ้าถูกออกแบบให้มีมุมเฉียง ไม่มีส่วนที่สะท้อนคลื่นเรดาร์มากเกินไป และพื้นผิวราบเรียบเพื่อให้ยากต่อการตรวจจับ ต่างจากเรือพิฆาตรุ่นก่อนที่ใช้โครงสร้างอลูมิเนียมเบิร์กใช้โครงสร้างเหล็กทั้งลำเพื่อความแข็งแรงและทนทานต่อแรงระเบิด ไฟไหม้หรือการโจมตีโดยตรงบทเรียนจากสงครามฟอล์กแลนด์ในปี 1982 ที่เรือรบอังกฤษได้รับความเสียหายอย่างหนักเพราะโครงสร้างอลูมิเนียม คือแรงผลักดันให้เบิร์กเน้น ความอยู่รอด เป็นหัวใจสำคัญ เส้นทางการพัฒนา 1983 กองทัพเรือมอบสัญญาออกแบบให้กับ Bath Iron Works 1988 วางกระดูกงูเรือลำแรก USS Arleigh Burke DDG 51 1991 เรือ Arleigh Burke เข้าประจำการอย่างเป็นทางการ 1992 ถึง 2025 มีการสร้างมากกว่า 70 ลำ และยังคงสร้างต่อเนื่องไปถึงทศวรรษ 2040 เรือชั้นนี้จึงกลายเป็นเรือพิฆาตที่สร้างต่อเนื่องยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา และถือเป็นหนึ่งในโครงการเรือรบที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก ขีดขีดขีด II การออกแบบและคุณลักษณะทางเทคนิค ข้อมูลทั่วไป ระวางขับน้ำ 9,200 ถึง 9,800 ตัน ความยาว ประมาณ 155 เมตร ความกว้าง 20 เมตร ระบบขับเคลื่อน กังหันแก๊ส LM 2500 จำนวน 4 เครื่องกำลังรวม 100,000 แรงม้า ความเร็วสูงสุด มากกว่า 30 นอต 56 กิโลเมตร ชั่วโมง พิสัยการเดินทาง 4,400 ไมล์ทะเลที่ความเร็ว 20 นอต จำนวนลูกเรือ 280-330 นาย เรือได้รับการออกแบบให้สามารถทำภารกิจหลายรูปแบบพร้อมกันทั้งต่อต้านอากาศยาน AAW ต่อต้านเรือดำน้ำ ASW ต่อต้านเรือผิวน้ำ ASU และการโจมตีภาคพื้นดิน Strike Warfare ขีดขีดขีด III ระบบรบอีจิสสมองและโล่แห่งเรือเบิร์ก หัวใจของเรือชั้นนี้คือระบบรบ Aegis Combat System ที่ทำหน้าที่เป็นสมองและศูนย์ควบคุมอาวุธของทั้งเรือลำ เรดาร์ SPY-1D เรือใช้เรดาร์ Phased Array and SPY-1D ซึ่งสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายทั้งทางอากาศและผิวน้ำได้มากกว่า 200 ไมล์ครอบคลุม 360 องศาเต็มเป็นองค์ประกอบสำคัญของระบบป้องกันขีปนาวุธ BMD ของสหรัฐอเมริกา การประสานระบบรบอัจฉริยะ เมื่อมีภัยคุกคามเช่นขีปนาวุธหรือเครื่องบินข้าศึกอีจิสจะประมวลผลทันทีกำหนดเป้าหมายเลือกอาวุธที่เหมาะสมและสั่งการยิงโดยอัตโนมัติในเวลาเพียงไม่กี่วินาที การพัฒนาจาก SPY-1D สู่ SPY-6 เรือรุ่นใหม่ Flight III ใช้เรดาร์ SPY-6 AMDR Air and Missile Defense Radar ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมถึง 35 เท่าสามารถตรวจจับเครื่องบินล่องหนและขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงได้ ขีดขีดขีด IV อำนาจการยิง หมัดเหล็กแห่งท้องทะเล ระบบปล่อยอาวุธแนวดิ่ง VLS เบิร์กติดตั้งแท่นยิงแนวดิ่ง MK41 จำนวน 90-96 ช่องยิงรองรับขีปนาวุธได้หลายชนิดได้แก่ ริมลบ66 SM2 ขีปนาวุธต่อสู้อากาศระยะกลาง ริมลบ174 SM6 ขีปนาวุธอเนกประสงค์ระยะไกล ริมลบ161 SM3 ขีปนาวุธดักสกัดขีปนาวุธบอลลิสติก BGM 109 โตมาฮอคขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดิน RUM 139 VLASROC ขีปนาวุธต่อต้านเรือดำน้ำ ระบบ VLS ทำให้เรือเบิร์กสามารถเปลี่ยนภารกิจได้อย่างยืดหยุ่นในไม่กี่นาที จากการป้องกันอากาศสู่การโจมตีบนบก ระบบปืนและการป้องกันระยะประชิด ปืนเรือขนาด 5 นิ้ว 127 มิลลิเมตร MK45 สำหรับยิงสนับสนุนภาคพื้นดิน ฟาลัง CIWS ระบบปืนกลความเร็วสูงยิงสกัดขีปนาวุธระยะไกล ท่อยิงตอร์ปิโด MK-32 สำหรับยิงตอร์ปิโดต่อต้านเรือดำน้ำ สงครามอิเล็กทรอนิกส์ เรือใช้ระบบ AN SQ 32 V 6 SEWIP สำหรับรบอิเล็กทรอนิกส์สามารถรบกวนหรือหลอกเรดาร์ศัตรู พร้อมระบบ Nuka Decoy ที่ปล่อยเป้าหลอกเพื่อเบี่ยงเบนขีปนาวุธ ขีดขีดขีด V ความสามารถด้านอากาศและต่อต้านเรือดำน้ำ บริเวณท้ายเรือมีลานจอดและโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ MH-60 Seahawk ได้ 2 ลำช่วยเพิ่มระยะการลาดตระเวนและการตรวจจับเรือดำน้ำได้ไกลขึ้นมาก เฮลิคอปเตอร์เหล่านี้ติดตั้งโซน่าแบบจุ่มน้ำ ทุ่นตรวจจับเสียง โซโนบอย และตอร์ปิโดซึ่งทำงานเชื่อมโยงกับระบบของเรืออย่างสมบูรณ์ ขีดขีดขีด VI รุ่นย่อยของเรือชั้นเบิร์ก Flight I DDG 51 ถึง DDG 71 รุ่นแรกเน้นภารกิจต่อต้านอากาศและเรือผิวน้ำ ไม่มีโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ถาวร Flight II DDG 72 ถึง DDG 78 ปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์และโซนาร์ยังคงไม่มีโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ Flight IIA DDG 79 ถึง DDG 124 เพิ่มโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ 2 ช่อง พัฒนาเรดาร์ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์และระบบดิจิทัลขั้นสูง Flight III DDG 125 ขึ้นไป ติดตั้งเรดาร์ Spy -6 AMDR ระบบพลังงานและหล่อเย็นรองรับอาวุธพลังงานสูง เช่นเลเซอร์ HELIOS ถือเป็นเรือพิฆาตแห่งยุคอนาคต ขีดขีดขีด VII ภารกิจรบและประวัติการปฏิบัติการ สงครามอิรัก 2003 เรือพิฆาตหลายลำ เช่น USS Higgins และ USS Arleigh Burke ยิงขีปนาวุธโตมาฮอคเปิดฉากการโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในอิรัก ปฏิบัติการป้องกันขีปนาวุธ 2000S 2020S เรือเบิร์กหลายลำประจำการอยู่ในญี่ปุ่นสเปนและฮาวายทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของเกราะป้องกันขีปนาวุธ Aegis BMD ของโลก ปฏิบัติการในทะเลแดงและทะเลเมดิเตอร์เรเนียน 2015-2024 เรือ USS Carney DDG 64 และ USS Laboon DDG 58 ยิงสกัดขีปนาวุธและโดรนของกลุ่มฮูซีจากเยเมนได้หลายครั้งในปี 2023-2024 แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการรบจริงที่เหนือชั้น ขีดขีดขีด VIII เทคโนโลยีใหม่และการปรับปรุงในอนาคต อาวุธเลเซอร์ HELIOS สำหรับทำลายโดรนและเรือขนาดเล็กด้วยพลังงานแสง ระบบเชื่อมโยงข้อมูล CEC Cooperative Engagement Capability ที่สามารถแบ่งปันข้อมูลการยิงกับเรือและเครื่องบินอื่นได้แบบเรียลไทม์ ระบบป้องกันขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง Hypersonic Defense ที่กำลังอยู่ในขั้นทดลอง ขีดขีดขีด IX การเปรียบเทียบกับเรือพิฆาตประเทศอื่น ประเภท Arleigh Burke USA Type 055 จีน อาตาโก ญี่ปุ่น แดริง สหราชอาณาจักร ระวางขับน้ำเครื่องหมายตัวหนอน 9,800 ตัน เครื่องหมายตัวหนอน 13,000 ตัน เครื่องหมายตัวหนอน 10,000 ตัน เครื่องหมายตัวหนอน 8,500 ตัน ช่องยิง VLS 96 112 96 48 เรดาร์ Spy -6 Type 346 BAESA FCS 3 ASAMPSON ระบบป้องกันขีปนาวุธ Aegis BMDHHQ 9B Aegis Sea Viper พิสัยปฏิบัติการทั่วโลกระดับภูมิภาค ระดับภูมิภาค ระดับภูมิภาค แม้ว่า Type 055 ของจีนจะมีขนาดใหญ่กว่า แต่ระบบ Aegis ของเบิร์กได้รับการพิสูจน์ในสนามรบจริงว่ามีประสิทธิภาพและเสถียรภาพสูงกว่าอย่างชัดเจน ขีดขีดขีด X บทบาทเชิงยุทธศาสตร์ในกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา เรือชั้นเบิร์กเป็นเสาหลักของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ในการคุ้มกันเรือบรรทุกเครื่องบินป้องกันภัยทางอากาศและควบคุมเส้นทางเดินเรือทั่วโลก ไม่ว่าจะในมหาสมุทรแปซิฟิกอ่าวเปอร์เซียหรือทะเลจีนใต้ ด้วยระบบอาวุธครบมือและความสามารถในการปฏิบัติการเดี่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เบิร์กเป็นทั้งโล่ป้องกันและคมดาบจู่โจมในทุกภารกิจของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ขีดขีดขีดไซอนาคตของเรือพิฆาต Arleigh Burke จนถึงปี 2025 มีเรือกว่า 90 ลำที่เข้าประจำการหรืออยู่ระหว่างการสร้าง และจะยังคงใช้งานไปจนถึงทศวรรษ 2060 รุ่น Flight III จะเป็นกำลังหลักของกองทัพเรือในอีกหลายสิบปีข้างหน้า แม้ว่าในอนาคตจะมีโครงการ DDG X รุ่นใหม่แต่เรือเบิร์ก ที่ได้รับการอัปเกรดก็จะยังคงเป็นกำลังหลักเพราะมี ความคุ้มค่าความทนทานและประสบการณ์รบจริง ขีดขีดขีด XII สัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นของอเมริกา ไม่ว่าจะกลางพายุหรือในยามสงบเงาของเรือพิฆาตชั้น Arleigh Burke ที่ลอยอยู่บนขอบฟ้าคือสัญญาณว่า อเมริกากำลังเฝ้าระวังปกป้องและพร้อมรบทุกเมื่อ เธอคือสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่น ความกล้าและอำนาจแห่งเสรีภาพที่เดินเรืออยู่ทั่วโลกเพื่อปกป้องพันธมิตรและเสถียรภาพของโลก ขีดขีดขีด บทสรุป อัศวินเหล็กผู้ไร้กาลเวลาแห่งท้องทะเล เรือพิฆาตชั้น Arleigh Burke ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นหนึ่งในเรือรบที่ทรงคุณค่าที่สุดในประวัติศาสตร์ เริ่มต้นจากยุคสงครามเย็นและยังคงเป็นแนวหน้าในศตวรรษที่ 21 ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงการออกแบบที่ยืดหยุ่นและความสามารถในการรบจริงทำให้เบิร์กเป็นทั้งโล่ป้องกันและคมดาบแห่งมหาสมุทร ตราบใดที่ธงชาติสหรัฐอเมริกายังโบกสะบัดเหนือท้องทะเล Arleigh Burke Class Destroyer จะยังคงยืนหยัดเป็นตำนาน เรือพิฆาตที่ไม่มีวันเกษียณของโลก อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings